คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ จึงนี่วันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถตัวจริงมาถึงแล้วนี่ ชนมอเตอร์โชว์เลยจ้า กับรุ่น Honda ADV 350 ค่ะ นี่ มาก็มาแบบตัวแต่งเลยนะคะ รอบนี้เดี๋ยวจะพามาดูกันค่ะว่าตัวแต่งตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้าง นี่เลยค่ะ New ADV 350 รุ่นนี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะคะ ซึ่งมีอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์แต่ว่าใครที่ไม่สะดวกไปมอเตอร์โชว์ก็มาที่นี่เลยค่ะ ชาญยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแต่งที่เรียกว่า Urban Racer Edition นะคะ เป็นตัวแต่งสีแดงนะคะ แต่งอะไรบ้าง หลักๆของเขาก็คือเป็นแต่งทั้งคันเลยนะคะ ด้วยสติกเกอร์ลายของ G-Craft นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าผสมผสานอย่างลงตัวมากๆ ทำให้รถดูเด่นดูสวยพรีเมียมมากๆเลย สวยมากนะคะตัวนี้ ให้ดูในส่วนของตัวแต่งแล้วก็เดี๋ยวให้ดูท่อจากคันนี้ก็ได้ค่ะ นี่ของเขามาพร้อมกับท่อของโยชิมุระนะคะ บอกเลยว่าใบนี้ทำให้เสียงของเขากระหึ่มมาก เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกันนะคะ ตัวนี้เป็นท่อแต่งของโยชิมุระ บอกเลยว่าเป็นสำนักแต่งของญี่ปุ่นนะคะทำให้รถเนี่ยนอกจากที่จะแบบดูมีความพรีเมียมแล้วเนี่ยเสียงของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะ ตัวอะไหล่แต่งเดิมของเขาก็ยังได้มาเหมือนเดิมนี่อยู่ในกล่องนี้นะคะ อันนี้คือเรา unbox ให้ดูกันนะคะ ด้านในจะเป็นท่อของ แบบติดรถนะคะ คือท่อเดิมของเขานั่นเอง นี่ แพ็คมาอย่างเรียบร้อย ตัวท่อโยชิมุระเนี่ยติดมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ท่อเดิมก็ใส่กล่องมาให้อย่างเรียบร้อยนะคะ แพ็คมาอย่างสวยงาม ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ ที่รองเท้านั่นเอง ซึ่งถูกแต่งมาด้วยอะไหล่แต่งของ H2C นะคะ ตัวนี้เป็น โครเมียมนะคะของ H2C ให้มาก็ตัดเข้ากับตัวรถเลยเนาะ อันนี้ก็ให้เห็นกันแบบ เต็มๆนะคะว่าได้อะไรบ้างคุ้มขนาดไหนนะคะ กับราคาที่เปิดตัวอยู่ที่ 199,500 ค่ะ หลายคนถามว่ามันแดงแบบไหน แดงสดแดงเลือดนกหรือแดงแบบไหน เดี๋ยววันนี้นะคะจะเปรียบเทียบสีให้ดู จะไม่มาคนเดียวค่ะ วันนี้มีน้องสาว ลูกสาวดีกว่าค่ะ สาวสวยมานะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญเดี๋ยวว่าขออนุญาตเดี๋ยวพี่นกไปใส่แมสแป๊บนึงนะคะ ใส่แมสเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาพบกับสาวสวย ลูกสาวเซลล์พี่นกกันค่ะ ขอเรียนเชิญน้องอันค่ะ อันนี้เลยนี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอัน คลิปนี้พี่นกเนาะขอเรียกพี่นกปกติจะเรียกแม่นะคะเดี๋ยวเซลล์พี่นกดีกว่าขอให้น้องอันถอดแมสได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่นกใส่เองนี่โชว์หน้าสดหน้าสวยนะคะขอยอดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะคะ
ค่ะ
<laughs> จะบอกว่า คลิปของพี่นกอะค่ะเคยมีคลิปหนึ่งที่ยอดอะทะลุแสน ขอคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องอันขอทะลุล้านนะคะ <laughs> เนาะก็วันนี้ที่เชิญน้องอันมาเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเปิดตัวก่อนคลิปของพี่นกเนี่ยก็จะมีไลฟ์สดของชาญยนต์เนาะน้องอันเป็นคนนำเสนอ
ใช่ค่ะ
product นะคะอันนี้นอกจากจะสวยแล้วบอกเลยว่าเก่งมาก วันนี้ใส่สีแดงมาด้วย ทำไมถึงเลือกสีแดงคะน้องอัน
วันนี้ที่เลือกสีแดงนะคะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่ารถที่มาจาก Honda เป็นสีแดงนะคะ น้องอันก็เลยคิดไว้แล้วว่าโอ๊ยฉันจะเอามากบรถแน่นอนนะคะ
<laughs> ไม่ จริงๆอ่ะคิดกันว่ามันจะเป็นแดงไหนเนาะเพราะว่าดูในแคตตาล็อกนะพูดเลยว่าเราเข้าใจว่าเป็นแดงนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แต่พอรถจริงมานี่เลยค่ะเทียบเลยเทียบไม่เห็นเลยนี่แดงคนละแบบเลยนะคะอันนี้กลายเป็นแดงสดไปละนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบ แดงเขาเรียกอะไรอ่ะแดงมะเหมี่ยวแดงเลือดนกอะไรประมาณนี้นะคะ
แดงเลือดนกแดงหนักเม็ด
แล้วก็สิ่งที่เราจะเจอลูกค้าถามนะคะนอกจากว่าแบบสีเป็นแบบไหนแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ถามว่าเขามีอะไรต่างจาก Forza350 บ้างเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะบอกเลยว่ารถ2รุ่นนี้ หายากพอๆกันจองนานเหมือนกันนะคะถ้ามีโอกาสเราจะเอามาจอดข้างๆกันแล้วก็รีวิวให้ดูเนาะน้องอัน
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังก่อนละกันนะคะว่า เขามีอะไรแตกต่างกันบ้างก็เริ่มจากด้านหน้าตรงไหนคะน้องอันที่น้องอันพูด
ถ้าเป็นด้านหน้านะคะ
นี่โช้คใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ค่ะ
นะคะโช้คของตัว ADV 350 ของเขาเป็นแบบ upside down หัวกลับนะคะขนาดใหญ่ถึง37 มิลด้วยกันนะคะบอกเลยว่าระยะยุบดีมากฟืบฟืบฟืบขับเนี้ยรับรองรับได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ โช้คหน้าก่อนนะอันที่2ยางนะคะยางของเขาตัวนี้เขาเป็นยางแบบ Dual Purpose ค่ะน้องอันตัวนี้จะช่วยให้แบบขับขี่ได้ทุกสภาพถนนนะคะไซส์ลุยหน่อยๆก็ได้นะคะสามารถขับในเส้นทางที่ กึ่งออฟโรดได้เลยนะคะตัวนี้เนาะโดดได้ยางลุยนี่2จุดแล้วนะมาขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ จุดไหนอีกคะ
มาด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้านะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้นะคะของเขาจะมีในส่วนของตัว traction control นะคะซึ่งจริงๆ Forza350 เนี่ยก็ให้ traction control มาเหมือนกัน เป็นระบบป้องกันพวกล้อหลังสะบัดนะคะเวลาเราขับบนถนนที่แบบมีความลื่นหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรถนนที่เปียกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ตัวนี้จะแตกต่างตรงที่เขาสามารถใช้แบบครึ่งลูกได้นะคะเดี๋ยว insert ให้ดูเนาะคือแบบไม่เต็มก็ได้ใครที่แบบ ชอบให้ท้ายปัดปัดสะบัดสะบัดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ปิดไม่ใช้หรือใช้แค่ครึ่งลูกได้เลยอ่ะลืมเมื่อกี้ผ่านด้านหน้ามานะคะ มาด้านหน้านิดนึงค่ะ ชิวค่ะน้องอันขยับชิวให้ดูหน่อยนะคะ นี่ ชิวนะคะ ถ้าเป็น Forza 350 ก็จะเป็นแบบพรีเมียมไฟฟ้านะคะ เลื่อนขึ้นลงได้ แต่ว่าถ้าเป็น ADV ด้วยความที่เขาเป็นแบบลุยๆนะคะ ก็เป็นแบบดึงแล้วก็ขยับขึ้นเนาะนี่ อันนี้สามารถปรับได้ถึง 4 ระดับนะคะเขาจะมีล็อกให้เลยตรงนี้นะคะ
สี่ระดับ
ปรับได้ 4 ระดับด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของชิว
ค่ะ
แล้วก็นี่ <laughs> การ์ดแฮนด์ใช่ไหมคะ บอกแล้วว่าตัวนี้เป็นกึ่งกึ่งสายลุยนะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาที่ขับแบบอาจจะแบบเข้าป่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันพวกกิ่งไม้ป้องกันการกระแทกต่างๆนะคะ ในส่วนของการ์ดแฮนด์ที่ให้มา หมดหรือยังคะน้องอันขา
ยังมีอีกนะคะในส่วนของ
มีอีกนี่ แล้วก็ตัวแฮนด์ใช่ไหมคะอ่ะแฮนด์ตัวนี้ก็เป็นแฮนด์แบบขนาดใหญ่เนาะสามารถที่จะแบบเวลาขับแล้วก็ทรงตัวได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะด้านท้ายด้านท้ายด้านท้าย <laughs> นะไม่พูดถึงในส่วนของ ระบบโช้คอัพด้านหลังนะคะ ถ้าตัว Forza เนี่ยเขาก็จะไม่มีขนาดนี้เนาะตัวนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ sub tank นะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าให้ในเรื่องของการรับแรงกระแทกนะคะ ด้านหลังของผู้ขับขี่ก็ทำได้ดีมากๆเนาะส่วนตัวท่อนะคะนี่ตัวนี้เฉพาะตัวที่เป็นรุ่นแต่งนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือ ตัว Urban Racer นะคะUrban Racer Edition นะคะ ถึงจะได้ในส่วนของท่อโยชิมุระมานั่นเองค่ะอ่ะโอเค เป็นไงคะน้องอันเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มากนะคะ
น้องอันชอบไหม
ชอบค่ะ
เห็นสวยๆแบบนี้จริงๆขับป่ะ
ขับค่ะเป็นสายลุยเลยค่ะโดยตรงนะคะ
สายลุยนะคะ ใครเป็นแฟนคลับน้องอันนะคะ บอกเลยว่านี่สายลุยตัวจริง CRF นางก็ขับมาแล้วนะคะส่วนคนนี้นะคะพูดอยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะ
ขับไม่ได้ <laughs> ขับไม่ได้มีปัญหาทางด้านสรีระนะคะทรงตัวไม่ได้เพราะว่าช่วงขาจะแบบติดนิดนึงนะคะไม่ถึงนะ <laughs> อย่าทาย <laughs> นะคะก็ขอบคุณน้องอันมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้อุตส่าห์มาเป็นเกรสนะคะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับยอดวิวนะคะ1 ล้านนะคะ <laughs> สำหรับยอดวิว1ล้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัญญานะคะว่าถ้าคลิปนี้ยอดถึงล้านจริง ๆ เดี๋ยวจะพาน้องอันมาอีกค่ะ เดี๋ยว ดูรายได้ก่อนเดี๋ยวออกตังค์ให้เสริมจมูก <laughs> นะดันลูกสาวนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตัวใหม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ชมกัน แล้วก็ฝากบอกนิดนึงว่าใครที่ถามว่าจองแล้วเมื่อไหร่จะรับรถนะคะ อันนี้ส่งสารมาจากมอเตอร์โชว์เลยว่า เปิดวันนี้วันแรกวันนี้วันที่ 23 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
23 มีนานะคะ สารมาจากมอเตอร์โชว์บอกว่ายอดจองถล่มทลายมากนะคะ แต่หลอดการผลิตเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยยังผลิตได้ ไม่ได้เยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยแจ้งก่อนเลยว่า dealer นะคะ อาจจะยังไม่ได้รถให้กับลูกค้า จะเริ่มส่งมอบจริงๆ ก็คือประมาณพฤษภาคม เมษาพฤษภาเที่ยวสงกรานต์ก่อนค่ะ เก็บเงินเที่ยวสงกรานต์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมารับรถกันช่วงพฤษภาเนาะแต่ว่าที่อยู่ตรงนี้นะคะ เรายังมีโควต้าของเดือนนี้ประมาณ 5-10 คันนะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะคะ สามารถที่จะ จองทักมาที่เซลล์พี่นกได้ ราคาจองอยู่ที่ 1,000 บาท ราคาตัวรถของรุ่น Urban Racer Edition นะคะ 199,500 ค่ะ นี่ดอกเบี้ยมอเตอร์โชว์บอกเลยว่า 5% 5%นะคะสำหรับวันนี้เนาะเซลล์พี่นกแล้วก็
น้องอันนะคะ
ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย